ยงพอนะครับที่จะฟ้องหรือสั่งฟ้องและดำเนินการเอาตัวผู้กระทำความผิดไปลงโทษได้ ถ้าพนักงานอัยการไม่เห็นด้วยเนี่ยเรามีคณะกรรมการในกฎหมายไหมครับที่จะชี้ขาดในเรื่องนี้ว่าถ้าเกิดข้อขัดแย้งไม่เห็นด้วยแล้วเนี่ยเดินไปอย่างไรในข้างหน้านะครับอันนี้คือตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่ว่าเป็นจุดที่เราต้องมาคำนึงนะครับว่าการที่เราจะแก้ไขเพิ่มเติมบทบัญญัติกฎหมายเข้าไปเนี่ยเรามีองค์กรหรือมีเอ่อเขาเรียกว่าคณะบุคคลเนี่ยขึ้นมาดำเนินการในเรื่องของการชี้ขาดข้อขัดแย้งเนี่ยในเบื้องต้นหรือไม่